สำหรับหลายๆท่านนะครับที่ยังไม่เข้าใจสารที่ปกป้องเซรามิกคืออะไรรวมไปถึงแก้วเซรามิกแท้คืออะไรนะครับจะพาเพื่อนมาดูตรงนี้เลยนะครับผม ตรงที่ ผมชี้อยู่นี่คือสารปกป้องเซรามิกนะครับสารปกป้องตรงนี้ เวลาเราเคลือบจะอยู่บน เซรามิกนะครับบนพื้นเซรามิกอีกทีหนึ่งหลังจากที่เรา coating เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ส่วนเซรามิกนะครับ ก็คือตรงนี้เลยครับจะให้ความใสเห็นไหมครับ ให้ความใสมากเลยครับและก็แข็งมากครับอันนี้คือเซรามิกแท้นะครับ ในส่วนถัดมานี่คือเราได้ทดสอบ ของแข็งนะครับไม่ว่าจะเป็นกุญแจต่างๆนะครับผมเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เปรียบเสมือนสีรถนะครับ หลังจากที่เราเตรียมพื้นผิวนะครับกระจกตรงนี้นะครับเป็นการทดสอบนะครับแล้วหลังจากที่เราเตรียมพื้นผิวเสร็จนะครับเซรามิกจะอยู่บนพื้นของตัว สีรถอีกทีหนึ่งนะครับแล้ว หลังจากที่เราเคลือบ coating เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะลงสารตัวปกป้องอีก พื้นบนของตัวเซรามิกอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเป็นสูตรเฉพาะคลีนลี่คาร์เท่านั้นนะครับที่ทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวทดสอบใช้กุญแจนะครับกุญแจเนี่ย ประมาณนี้ครับจะรู้สึกให้ความแข็งมากเลยนะครับของเซรามิกนะครับ ไม่ ตามหลักในความเป็นจริงแล้วนะครับเราไม่ได้ทำ ขูดขนาดนี้ใช่ไหมครับเราใช้ผ้าเช็ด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 ใช่ไหมครับเขาก็ไม่เป็นรอยครับ แต่ตัวนี้นะครับทีนี้จะทดสอบนะครับว่า เราจะใช้แอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์เช็ดอีกทีหนึ่งนะครับ 75% นะครับผม เราจะฉีดลงไปตัวรักษา ชั้นอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เช็ดนะครับ เขาไม่หลุดนะครับ แอลกอฮอล์นี่ก็คือว่าเป็น กรดเคมี แบบแรงๆเลยนะครับผม จะเห็นนะครับ เขาก็ยังอยู่นะครับ ไม่ต้องพูดถึง น้ำยาเซรามิกเลยนะครับผมเซรามิก ยิ่งจะ อันนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองเซรามิกเลยนะครับเซรามิกแท้ ขยี้เลยนะครับ นะครับจะเห็นได้ว่าเขาก็จะยังอยู่นะครับ นี่มั่นใจเลยเลยครับเวลาเราเคลือบไปบนพื้นสีนะครับเขาจะ สร้างเป็น layer ปกป้องไม่ให้เกิดรอยขนแมวต่างๆนะครับรวมไปถึงสารปกป้องเนี่ยมองว่ามันคุ้มค่าจริงๆกับการดูแลปกป้องสีรถของเราครับ